สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม AKA เมามาโมสเตตัสแตะขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม อาทิตย์นี้ก็อยู่ที่ EP ที่ 2 นะครับสำหรับอาทิตย์นี้ EP ที่ 556 นะครับ ก็จะเป็น Talk about Short selling นะครับผมก็จะมี LH SHR นะครับผมแล้วก็ BANPU แล้วก็ IVL นะครับผม 4 ตัวเหมือนเดิมเซตนี้นะครับ เรามาเริ่มกันที่ LH นะครับผมนี่คือเศษซากอะไรทำที่เราเคยทำมาก่อนหน้านะครับต้องบอกว่า แบบว่า สู้กันมาแบบ กรำศึก มากนะครับผมสำหรับ Land and House นะก็เขาปรับตัวลงมาแบบ small x wave นั่นแหละครับนะก็เป็นแบบ triple flat x zigzag x zigzag นะครับผมก็หวังว่า <coughs> เขาจะจบ แล้วนะครับสำหรับLH เนาะเรามาซูมดูใกล้ๆนะครับ มาซูมดูซิ คือโลเนี่ย ลึกสุดเนี่ยโอ้โหทำโลใหม่มาอีก นะ แถวๆ4 บาท แถวๆเนี้ย4บาท86แถวๆเนี้ยนะ แล้วก็ลงมาทำเสร็จปุ๊บก็ดึงขึ้นเป็น hammer ไปเลยนะครับ นะ hammer ก็คือเนื้อเทียนเนี่ยนะครับจะมีแค่ ไม่เกินเศษ1/2ของแท่งเทียนอันนี้ก็คือ เนื้อเทียนนี่น้อยน้อยแน่ๆนะครับผมแล้วก็เป็น hammer แน่ๆอย่างนี้นะครับ ดึงขึ้นวันถัดมาเปิด gap เลยนะ แล้วก็เหมือน LH เนี่ยนะครับพยายามนะครับที่จะขึ้นไป ในราคาที่5บาท60 ตังค์อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ยังขึ้นไปไม่ได้นะครับนะเรามาดูที่ RSI นะครับผมเนี่ย RSI ตรงนี้เนี่ยดูตรงราคาตรงนี้นะ RSI เนี่ยทำลึกนะครับผมแถวๆ 11% นะ แต่ราคาที่เขาลงมาทำ4บาท86เนี่ย RSI เนี่ยไม่ทำโลใหม่นะเพื่อน นี่คือ Bullish Divergence ชัดเจนนะครับนี่คือ Bullish Divergence นะ หนึ่ง นะครับ เขาจบ pattern แล้วนะครับ RSI เนี่ยยก low แล้วนะครับผม ทำ bullish divergence แล้วก็ อย่างที่คราวที่แล้วแหละครับที่ผมมาทำทิ้งไว้ เนี่ย ก็รอเนี่ย รออะไร รอขึ้น1ย่อ2แล้วไป3นี่แหละนะครับ นะ ไอ้ที่รอเนี่ยนะครับ ขึ้น1มาแล้วนะครับผมเขาอาจจะขึ้นมาชนในแถว5บาท60ตังค์แล้วเขาอาจจะย่อเซลงมาแถว5บาท25ตังค์นะครับผม แล้วค่อยกลับขึ้นไปใหม่ จังหวะที่เบรก5บาท60ตังค์รอบหน้าเนี่ย น่าสนใจนะครับผมนะ ถ้าขึ้นมาแบบนี้เราก็จะเริ่มนับแบบ Impulse นะครับสำหรับ LH ส่วน เขาจะกลับตัวหรือยังเนี่ยนะครับนี่เลยคือคำตอบนะ ปริมาณการ short นะครับ เรามาเริ่มกันที่ TFEX กันเลย TFEX เลื่อนลงมา คอลัมน์แรกเนี่ยเป็นปริมาณการ short นะครับก็คือวันนี้ short เท่าไหร่นั่นเองนะครับส่วนคอลัมน์ที่2เนี่ย จะเป็นปริมาณการขาย short ที่ยังไม่ได้ซื้อคืนนะครับสถานะคงค้างนั่นแหละนะครับเรามาดูอาทิตย์นี้นะครับ คือ ต้นเดือนเนี่ยนะครับ LH เนี่ยใน TFEX เนี่ยลดลงมาแถวๆ18ล้าน17ล้าน18ล้านแล้วนะ พีคสูงสุดของเขาเนี่ยน่าจะอยู่แถวๆ25ล้านนะครับ คือมันก็ลดลงมาอย่างมีนัยยะนะในกระดาน TFEX เนี่ยแต่แล้วอาทิตย์นี้เนี่ยนะครับผมก็เริ่มมีปริมาณการ short ที่เพิ่มขึ้นนะครับ จากวันที่9เนี่ยคืออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้เก็บข้อมูลนะครับนะผมเก็บอาทิตย์ที่1ของเดือนแล้วก็มาเก็บอาทิตย์นี้อาทิตย์ที่3ของเดือนนะครับนะ ก็ต้องบอกว่ามีการ short สะสมขึ้นมาอย่างมีนัยยะนะครับนะจาก18ล้านเนี่ยนะครับผมในอาทิตย์ แรกของเดือนเนี่ยอาทิตย์ที่3ของเดือนมาจบอยู่แถว21ล้าน นะแต่ราคาหุ้นวิ่งขึ้นนะครับ เรามาดูกันที่NVDR นะครับผมฝรั่งนะครับพี่หลังเราเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะ คือพีคสุดใน NVDR เนี่ยอยู่แถวๆเนี่ยวันที่11มิถุนายนนะ สถานะ short คงค้างอยู่ที่129ล้าน นะครับ นะมาดูปัจจุบันอาทิตย์นี้เนี่ย โลสุดเนี่ยสะสมอยู่ที่42ล้านมันมีนัยยะมากๆเลยนะ129ล้านกับ42ล้านเนี่ย ปริมาณการ short สะสมเนี่ยสำหรับ LH เนี่ย ต้องบอกเลยว่า มีนัยยะมากๆนะครับผมนะไม่แปลกที่หุ้นมันขึ้นนะครับเพราะว่าปริมาณการ short เนี่ยมันลดลงอย่างมีนัยยะนะครับนะ ในฝั่งของการ short ผ่าน NVDR นั่นเอง ก็เหลือแต่ในกระดาน TFEX นะ นักลงทุนในประเทศไทยเรานี่แหละที่แบบมีการ short เพิ่มนะครับ ก็ถ้าเกิดอาทิตย์หน้านะในกระดาน TFEX เนี่ยนะครับเนี่ยตัวเลข21กว่าล้านเนี่ยมันลดลง กลับมาแถว 17-18 ล้าน ในอาทิตย์หน้านะครับ LH เนี่ย น่าจะกลับตัวได้แล้วนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งสัญญาณที่กำลังรออยู่นะครับสำหรับ LH เนี่ยก็คือ สัญญาณปันผลซึ่ง ที่จริงเนี่ยเขาน่าจะมีสัญญาณมาแล้วนะ น่าจะมีข่าวมาแล้วขึ้น XD ขึ้น XD แล้วก็ ประกาศวันปันผลอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้นี่เงียบกริบเลยนะครับสำหรับ LH เขาจะปันผลต่อเนื่องหรือเปล่านะครับสำหรับ สิงหานี้นะครับเขาจะขึ้น XD ตอนไหนเขาจะปันผลตอนไหน เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งสำหรับ LH เนาะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาอัปเดตให้อีกนะครับผมนะถ้าเกิดปริมาณการ short ใน TFEX ลดลงเนี่ย LH เนี่ยไปต่อแน่นอนนะครับ ตัวต่อไป SHR นะครับ ใช่ไหมใช่หรือเปล่า โอเค SHR โอ้ นะ H Hotel เดี๋ยวรอกราฟสักหน่อยนะครับ โอ้ย นะ คือ SHR เนี่ยก็ปรับตัวลงมาแบบ small x wave เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรอกราฟก่อน นะครับ A B รอบนี้จบ pattern ไหมผมมองว่ามันต้องจบแล้วแหละนะครับ SHR นะ ต่อไปเราก็แค่รอสัญญาณเนี่ย นะ ขึ้น1ย่อ2ไป3ไป4ไป5นะครับ สำหรับ SHR แผนเดิมนะครับ ยังอยู่แผนเดิมแค่แบบคือก่อนหน้าเนี่ยเขายังทำโลใหม่อยู่นะ RSI เนี่ยเสีย sentiment ไปแล้วนะครับ ลบออกไปเลย นะเขาทำโลลึกนะครับ ราคาของ SHR ตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาอยู่ในกรอบ สีน้ำเงินนะครับกรอบสะสมราคานะ กรอบล่างก็อยู่แถวๆบาท97นะครับผมกรอบบนอยู่แถวๆ2บาท8ตังค์นะ ถ้าเกิดไม่ผ่านเส้น EMA 75คือเขาขึ้นมาชนเส้น EMA 75พอดีนะเส้นสีน้ำเงินเนี่ยนะ แล้วก็ยังไม่ผ่าน ก็ถ้าเกิดไม่ผ่านจริงๆก็สะสมอยู่ในกรอบนี้เนาะ อยู่ในกรอบบนก็จะเป็น2บาท8ตังค์กรอบล่างก็จะเป็นบาท97ตังค์ไซด์เวย์ออกข้างไปก็ได้นะครับไม่ได้เสียหายอะไร ก่อนที่แบบจะสะสมกำลังแล้วก็เบรกขึ้นไปต่อเนาะ แนวต้านแรกของเขาเนี่ยก็ยังอยู่ที่2บาท8ตังค์แหละนะครับแนวต้านถัดไป2บาท25แล้วก็แนวต้านถัดไปก็2บาท50ตังค์นะครับผมถ้า SHR เนี่ยขึ้นมายืนอยู่ที่2บาท50ตังค์ได้ กลับตัวแล้วนะครับเพื่อนๆกลับตัวแล้วนะ เพราะเขาจะขึ้นมายืนอยู่บนเส้น EMA 200 นั่นเองนะครับอ่ะก็หวังว่า SHR นะครับ จะ เป็นรอบกลับตัวสักทีหนึ่งนะครับผมเนาะนี่ก็จบ pattern แล้วแหละนะครับจากแบบ small x wave แบบ double ตอนนี้ก็เป็น small x wave แบบtriple นะครับผมนะ ก็คือ zigzag x zigzag x zigzag นะครับ เนี่ย อ๋อสุดท้าย คลื่นสุดท้ายนี่ x flat นะครับเพราะคลื่น B เนี่ยขึ้นมาสูงเนาะ ใช่ใช่ x flat นะครับคลื่นสุดท้าย อ่ะเรามาดูที่ปริมาณการ short sell ของเขาสิ SHR มันลงมาเรื่อยๆนะลงมาอย่างมีนัยยะนะ คือหุ้นตัวอื่นที่ Market Cap เกิน 10,000 ถ้าผมจำไม่ผิดนะเขาจะเป็นขีด R ส่วน SHR เนี่ยจะเป็นขีด F แต่อันนี้คือที่ผมเอามาเนี่ยนะครับ มันจะไม่ได้ขีด F นะปริมาณการ short ตรงนี้แต่ตรงนี้ก็มีนัยยะนะครับปริมาณการขาย short เนี่ยก็คือเนี่ยสถานะคงค้างของเขาเนี่ยมันลดลงมาเรื่อยๆจากที่แบบ peak สุดๆนะอยู่ที่ 1.3 ล้านนะวันที่6มิถุนายนปริมาณการ short ปริมาณการขาย short ที่ยังไม่ได้ซื้อคืนเนี่ยนะครับอยู่ที่ 1.3 ล้าน ปัจจุบันเนี่ยนะเหลืออยู่ที่ 264,000 264,400 หุ้น มีนัยยะมากๆเลยนะ คือถ้า SHR เนี่ยจะกลับตัวนี้มันผมไม่แปลกใจเลยนะ แล้วเข้าไปดูตรงกระแสเงินสดนะ SHR เนี่ย เงินสดที่เกิดจากกิจการดำเนินงานเนี่ยของเขาเป็นบวกด้วยนะครับ แล้วเขาก็อยู่ในสภาวะต่ำบุ๊กด้วย คือราคาตอนนี้มันคุ้มค่ากิจการ เงินสดที่ได้จาก การดำเนินงานกิจการของเขาเนี่ยก็เป็นบวก คือ มันควรที่จะขึ้นได้แล้วนะสำหรับ SHR อันนี้ส่วนตัวผมนะครับนะส่วนปริมาณการขาย short นี่ก็เห็นชัดเจนแล้วว่ามันลดลงมาอย่างมีนัยยะ วันที่6มิถุนาเนี่ย 1.3 ล้าน ตอนนี้ 260,000 ลดลงมาล้านกว่าหุ้น เขา cover คืน มีนัยยะไหมล่ะมีนะครับ นะตัวต่อไปเลยดีกว่านะครับผม BANPU นะครับ ก็หวังว่าเขาจะอยู่ในกรอบสะสมแหละ SHR เนาะกรอบสะสมราคาสีน้ำเงินที่ผมทิ้งไว้เนี่ยนะครับก็กรอบล่างอยู่ที่บาท97เนาะแล้วก็กรอบบนอยู่ที่2บาท80 ตังค์ ไปต่อกันที่ BANPU BANPU นี้ได้โหลดกราฟ สักหน่อยนะ BANPU BANPU นะครับ โลทิ้งไว้เนี่ย เดี๋ยวรอกราฟก่อน โลทิ้งไว้เนี่ยอยู่แถวๆ4บาท10 ตังค์แล้วก็3บาท50 ตังค์ไม่ลงมานะเพื่อนๆเขาซื้อกลับแล้วนะเห็นเส้น EMA สีน้ำเงินตรงนี้ไหม คุณพระนี่คือเส้น EMA 75 นะ BANPU ขึ้นมายืนแล้วนะเพื่อนๆดูเขาไม่ผ่านกี่ครั้งเนี่ย1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งนะครั้งที่4นี่เบรกเลยนะครับผม ดูตรงเมาส์ว่าเนี่ย1ครั้งนะไม่ผ่านเส้น EMA 75 ราคาร่วงลงมา ครั้งนี้ครั้งที่2นะครับเขาทำ descending triangle break ขึ้นไปชนไม่ผ่าน ครั้งที่3ก็ไม่ผ่านครั้งที่4เบรกผ่านแล้ว เขา test 3ครั้งครั้งที่4ไปโอ้โหนี่คือสูตรเลยนะคือแบบใครเล่นกราฟเนี่ย นะครับเห็นตรงนี้นี่อ๋อเลยนะ อ่ะ ตอนนี้เขากลับขึ้นมายืนอยู่ในกรอบ เส้นสะสมราคาสีแดงตรงนี้แล้วก็คือขึ้นมายืนอยู่ใน บนราคา5บาท30 ตังค์นะครับก็คือกรอบล่างกรอบบนตรงนี้ก็คือ6บาท10 ตังค์นะ สำหรับ BANPU ก็อาทิตย์หน้านะครับหวังว่าเขาจะขึ้นมาสะสมในราคาแล้วก็ไม่หลุด เข้าขึ้นมายืนอยู่ในกรอบราคา5บาท30เนี่ยกรอบล่างแล้วก็กรอบบน6บาท10 ตังค์กรอบสีแดงเนี่ย เข้ามายืนแล้วไม่หลุดนะครับอาทิตย์หน้าถ้าขึ้นมายืนแล้วไม่หลุดเนี่ย เอ้า BANPU เนี่ยมีโอกาสกลับตัวเลยนะเพื่อนๆ เอาแล้วนะถ้าเกิดเบรกเนี่ยกรอบบนสีแดงเนี่ยกรอบสะสมราคาสีแดง6บาท10 ตังค์เนี่ยขึ้นมายืน ได้เนี่ยเขาขึ้นมายืนอยู่บนเส้น EMA 200นะ อยู่ในสถานะกลับตัวเฉยเลยนะ BANPU นะRSI เนี่ย ทำ bullish divergence นะครับ นะยก low นะในขณะที่ราคาไหลลงมา pattern นี้โอจบไปตั้งนานแล้วนะครับผมนะ แค่ sentiment ตลาดมันไม่ดีนะครับ แต่ก็สังเกตอีกนิดนึงนะครับ RSI เนี่ยของเขาขึ้นมาแถวๆ 63% แล้วนะมีเก็บอีกนิดหน่อยนะครับผมก่อนที่เขาจะ sideway ข้างสะสมราคาเนาะ ก่อนที่เขาจะขึ้นไปทำ overbought นะครับ สำหรับ BANPU อ่ะ ก็หวังว่าจะไม่หลุด5บาท30 ตังค์ในอาทิตย์หน้า แล้วขึ้นไปยืนอยู่5บาท50 ตังค์นะครับ รอเบรก6บาท10 ตังค์สำหรับ BANPU โอ้สวยนะครับ อ่ะเรามาดูกันที่ปริมาณการขาย short ของเขา แล้วก็ปริมาณการขาย short สะสมของเขา BANPU เรามาเริ่มกันที่กระดาน TFEX กันก่อนนะ อันนี้คือคอลัมน์แรกตรงนี้ดูตรงเมาส์ผมนะ นี่คือปริมาณการ short ต่อวันนะครับ คอลัมน์ที่2นี่คือปริมาณการ short สะสมก็คือยังไม่ได้ cover คืนนั่นแหละ ปริมาณการ short ที่ยังไม่ได้ซื้อคืนนะครับ มาจบอยู่แถวๆ29 ล้านนะ peak สุดของเขาอยู่ตรงไหน peak สุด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 วันที่14มิถุนา38ก็ ถามว่ามีนัยยะหรือยังก็ยังไม่มีนัยยะนะเขาก็อยู่แถว29เนี่ย29 30 29 30 ล้านเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับนะในกระดาน TFEX ยังไม่มีนัยยะ นะเรามาดูกันที่ NVDR นะครับผม peak สุดของ BANPU อยู่ที่เท่าไหร่กัน นี่เลย วันที่ 20 มิถุนา ดูตรงนี้นะ ปริมาณการ short สะสมนะ 255 ล้าน มาดูล่าสุด วันที่ 23 สิงหาวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย เหลือแค่ 129 ล้าน ฝรั่งเนี่ยเขาถอยแล้วนะ เหลือแค่คนไทยเนี่ยยัง short อยู่ในกระดาน TFEX อยู่ สำหรับ BANPU นะครับ แล้วก็มีนัยยะด้วยนะ เนี่ย 255 ล้าน ตอนนี้เหลือแค่ 129 ล้านนะครับ หายไปเยอะนะ ถอยไปเยอะนะสำหรับ BANPU แล้ว NVDR เนี่ย สัดส่วนการถือหุ้นนี้อันดับหนึ่งเลยนะ BANPU นะอย่าลืมนะครับ แต่ตอนนี้ NVDR เนี่ยฝรั่งเนี่ยถอยแล้วนะ เริ่ม cover short กลับอย่างมีนัยยะแล้วนะครับผม อ้าว นะครับ แล้วมาดูราคามาดูกราฟของ BANPU เนี่ย เฮ้ยมันมีลุ้นกลับตัวจริงๆนะ นะครับ แล้วอย่าลืมนะ หุ้นเขานี่ก็มีปันผลให้เรื่อยๆนะ ไม่ได้ถือเก้อไม่ได้ถือเสียเวลาเปล่านะครับ เริ่มกลับมาน่าสนใจแล้วนะครับสำหรับ BANPU นะครับ อย่างปันผลล่าสุดนะครับ โอ้ยรอกราฟสักหน่อยนะ เนี่ยอย่างปันผลล่าสุดเนี่ย อ้าวเวลาอยากให้ขึ้นไม่ขึ้นนะ pop up เนี่ยปันผลอยู่ที่ 0.25 ต่อหุ้น โอ้มันไม่ขี้เหร่นะปันผลดีอยู่นะเพื่อนๆน่าสนใจครับ BANPU ตัวนี้น่าสนใจแล้วนะครับ เริ่มมีนัยยะนะครับ นะถ้าเบรก6บาท10ตังค์ นะครับ6บาท10ตังค์ตรงนี้นะถ้าเบรกขึ้นไปนะ BANPU กลับตัวนะครับเพื่อนๆนะ โอเคตัวต่อไป IVL IVL ตอนนี้เขาก็กลับมาอยู่ในกรอบสีน้ำเงิน นะซึ่งกรอบล่างนี่อยู่แถว17.30 บาทนะ กรอบบนอยู่แถว18.90 บาทนะครับตอนนี้เขามาอยู่ในกรอบนี้แล้วนะ ก็ต้อง wait and see อ่ะ IVL อ่ะคือ เดี๋ยวเพิ่งไปทำอะไรกับเขาเลยนะ RSI ยก low ทำ bullish divergence MACD ใน time frame day ตัดเส้น signal RSI อยู่แถว53 บาท ถามว่ามีโอกาสขึ้นไปยืนอยู่บนราคา 19 บาท 70 ตังค์ไหมอาทิตย์หน้าผมว่ามีลุ้นนะก็อาจจะขึ้นมาชนเส้น EMA 75 ก่อน นะสำหรับ IVL ในอาทิตย์หน้านะครับ อย่างน้อยๆก็ขึ้นไปทำขึ้นหนึ่งนะแถวๆ23 บาทก็ยังดีนะครับ แล้วค่อยย่อลงมาทำขึ้น2แถวๆ19 บาท 70 ตังค์เนาะแล้วค่อยเบรก หัวขึ้น1ขึ้นไปทำขึ้น3เดี๋ยว target นี่เราก็มาคุยกันอีกทีหนึ่งนะแต่ตอนนี้เนี่ย ต้อง wait and see ไว้ก่อนนะครับ ถ้าสมมุติว่า คนยังไม่มีของนะแล้วเข้าไป bet เนี่ยราคานี้ก็ได้แล้วก็มาตัดขาดทุนในแถว17 บาท 30 ตังค์นะครับแนวต้านของเขาเนี่ยนะครับ ถ้าสมมุติว่าทะลุ19 บาท 70 ตังค์ขึ้นไปได้เนี่ยก็23 บาทนี้ มีโอกาสเห็นเพราะว่าเขาจะทะลุเส้น EMA 75เนี่ยแถวๆ19 บาท 70 ตังค์แถวๆนี้แหละนะครับขึ้นไปแต่ขึ้นไปยืนอยู่บนเส้น EMA 75 ได้ก็23 บาทเนี่ย ไม่น่าพลาดนะครับยังไงเขาก็ต้องขึ้นไป test อยู่แล้วนะครับสำหรับ IVL เรามาดูที่ปริมาณการขาย short ของเขาหน่อย มาเริ่มกันที่กระดาน TFEX ก็อยู่ที่แถว9ล้านกว่านะ short ก็เหมือนเดิมนะครับ9ล้านกว่า9ล้านกว่า peak ของเขาเนี่ยอยู่ใน IVL จากที่เก็บสถิติมาอยู่ที่แถววันที่26กรกฎาคมนะครับ10ล้าน8แสนหุ้น ปริมาณการ short ที่ ยังไม่ได้ cover คืนตอนนี้ก็9ล้าน9ล้าน9ไม่มีนัยยะ ไม่มีนัยยะนะทีนี้มาดูที่ NVDR นะครับผม พี่หลังเราว่าไง peak สุดอยู่ที่เท่าไหร่จากที่เราเก็บมา101ล้าน หุ้น ปัจจุบัน วันที่23 53ล้านหุ้น โอ้ยลดลงมาเกือบครึ่งอ่ะ ใน NVDR เนี่ยนะครับผมฝรั่งนี่เขาถอยหมดแล้วนะเขาเริ่ม cover short กันหมดแล้วนะ เฮ้ยมันเริ่มมีสัญญาณแล้วนะเอาจริงๆนะครับ SET Index เราเนี่ยอาจจะเห็น bottom แล้วก็ได้นะครับผมสำหรับหุ้นในหลายตัวเนี่ยอาจจะเห็นจุดต่ำสุดแล้วก็ได้ รอบนี้อาจจะเป็นรอบขาขึ้นแล้วก็ได้นะครับผมสำหรับ SET Index เพราะว่าหนึ่งละการเมืองนิ่งนะครับ ตอนนี้บาทก็แข็งด้วยนะครับ เม็ดเงินน่าจะไหลเข้า มา บ้านเราบ้างนะครับ มาในตลาดemerging market เนี่ยนะครับรวมถึงบ้านเราด้วย น่าจะไหลเข้ามานะครับไม่มากก็น้อย นะก็เป็น sentiment ดีๆนะครับที่จะผลักตลาดผลัก SET Index ของเราด้วยนะครับให้ขึ้นไปรวมแม้กระทั่ง IVL นะครับ น่าสนใจนะครับน่าสนใจ IVL ก็วางแผนตามที่ผมกล่าวมาก่อนหน้าได้เลยนะครับผมนะโอเค จบครับ4ตัว สิ่งที่ผมกำลังพูดคุยแล้วก็นำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นผมไม่ได้ชี้นำหรือแนะนำเพื่อนๆนั้นซื้อขายหุ้น4ตัวนี้แต่อย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผม ขอความกรุณาแล้วก็กราบวิงวอนช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาอัปเดตใหม่นะครับผมนะ เพื่อนๆขอเข้ามาไว้ได้เลยนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดผมเห็นหน้างานผมเยอะเพื่อนขอหุ้นเข้ามาเยอะผมอาจจะตัดมันออกก็ได้นะ <laughs> เพราะว่าผมก็จำเป็นที่จะต้องลดเนื้องานของผมลงไปด้วยนะเพราะว่าเวลาของผมเนี่ยก็มีจำกัดนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากให้อัปเดตต่อก็ย้ำเข้ามานะครับสำหรับ Set Talk about Short Selling นี้นะครับ LH SHR BANPU แล้วก็ IVL เนาะ ส่วนหุ้นตัวอื่นนะครับผมที่อยากให้ผมเปิดกราฟหรืออยากให้ผมอัปเดตต่อเนี่ยก็ขอกันเข้ามาได้นะครับผม ถ้าเกิดมันเยอะไปเนี่ยเดี๋ยวผมคัดนะครับคัดเอาอีกทีหนึ่งเนาะเอาเท่าที่ผมทำไหวเอาเท่าที่ผม ไม่ฝืนจนเกินไปนะครับผมเนาะโอเค สุดท้ายท้ายสุดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ